ขอเจริญพรญาติโยมที่รับชมรับฟังทุกท่าน วันนี้ก็อาตมาภาพพระครูศรีพิทักษ์สาธรรองเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งเจ้าวาดวัดเทพสุรินทร์หรือวัดคุ้มเหนือ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งวัดเทพสุรินทร์โดยการดำริหรือริเริ่มของพระเดชพระคุณพระราชสิทธิโกศลหรือหลวงพ่อเทพนันโทอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์อดีตเจ้าวาดวัดกลางสุรินทร์ท่านเป็นผู้ริเริ่มมาสร้างวัดแห่งนี้ร่วมกับพระครูบรรณสารโกวิทหรือหลวงพ่อแปสุปัญโยอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์กิ่งขวาวสินรินทร์และพระครูปัญญาวุฒิสุนทรหลวงพ่อคุณปัญญาวุฒโธ อดีตเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์กิ่งขวาวสินรินทร์ก็พระเถระนุเถระหลายรูปช่วยกันญาติโยมบาสกสกาก็ช่วยกันในเขตจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดช่วยกันได้รับการ ถวายที่ดินสร้างวัดโดยท่านอาจารย์สดศรีภาสกานนท์และก็คุณพ่อนินแม่พวงงาขาวเป็นสองท่านที่ร่วมถวายที่ดินในครั้งนี้สร้างวัดซึ่งที่ดินนี้แต่เดิมก็เป็นของหลวงสรวิทย์ชาญวิจิตรเป็นของคุณแม่สีดาชาญวิจิตรซึ่งเป็นภรรยาของท่านคุณหลวงสรวิทย์ชาญวิจิตรและก็ทางพ่อมากภาสกานนท์ซึ่งเป็นบิดาของท่านอาจารย์สดศรีภาสกานนท์นี่แหละซื้อต่อแล้วก็มาถวายวัดเทพสุรินทร์ก็ประวัติก็เป็นทำนองนี้ วัดเทพสุรินทร์เป็นวัดที่พระเดชพระคุณเจ้าวาดทุกรูปที่ผ่านมาท่านก็ได้ทุ่มเทสร้างวัดมาตามลำดับจนกระทั่งมาถึงยุคอาตมาภาพก็ได้พัฒนาต่อเนื่องจากท่านในลำดับปัจจุบันก็นับว่าวัดมีความเจริญก้าวหน้ามาระดับหนึ่งมีโครงการหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อวัดเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเช่นโครงการศูนย์เพาะเห็ดเทพสุรินทร์ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาชนบทหรือชื่อย่อว่าสพช.เป็นโครงการที่ตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของการฝึกอาชีพแก่เยาวชนในเขตพื้นที่บริการของวัด นอกนั้นก็จะมีโครงการเทพสุรินทร์เกษตรอินทรีย์เป็นโครงการปลูกพืชสวนครัวใช้อินทรีย์ล้วนเพื่อความปลอดภัยของการบริโภคนี่ก็มีเป็นอย่างนี้ทางวัดเทพสุรินทร์ก็สร้างมาตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน 2514 อาตมาภาพก็เกิด 20 กุมภาพันธ์ 2514 เหมือนกันเรียกว่าวัดกับอาตมาภาพนี้อายุใกล้เคียงกันเกิดพ.ศ.เดียวกันอาตมาภาพเป็นลูกคนที่ 5 ของครอบครัวของคุณพ่อดำริคุณแม่จำนงไม้ทองเป็นลูกคนที่ 5 ในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 8 คน แล้วก็เป็นเจ้าวาดองค์ที่ 5 ของวัดนี้เหมือนกันเรียกว่ามาเลข 5 ก็ได้มามีโอกาสได้มาเป็นเจ้าวาดก็พัฒนาวัดไปตามลำดับปัจจุบันวัดเทพยังไม่มีอุโบสถแต่ว่ากำลังดำเนินการในเรื่องของอุโบสถอยู่ก็คาดว่าในปีต่อไปก็ คงจะ สามารถ สร้างอุโบสถได้ตามลำดับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามการมูลเหตุของการสร้างวัดก็คือสร้างวัดให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของญาติโยมเป็นศรัทธามหาชนเป็นวัดของโยมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของวัดก็โดยวัตถุประสงค์ที่ญาติโยมต้องการจะมีที่ทำบุญนั่นแหละมีที่พึ่งทางจิตใจตามลำดับวัดเทพสุรินทร์ก็เป็นวัดหนึ่งที่เป้าหมายเป็นลักษณะอย่างนั้นเป็นวัดที่สะอาดร่มรื่นสงบและก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะฝากให้ญาติโยมที่ได้รับชมได้รับฟังเนี่ยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ใกล้วัดไหนก็ตามให้อุปถัมภ์อุปถัมภ์วัดนั้นแหละวัดที่ใกล้บ้านท่านเป็นดีที่สุดดูแลอุปถัมภ์อุปถัมภ์วัดใกล้วัดก่อนดีที่สุด ถ้ามีโอกาสก็ค่อยไปทำบุญตามวัดที่เราอยากจะไปเงี้ยเป็นครั้งเป็นคราวไปเงี้ยแต่ว่าวัดใกล้บ้านเนี่ยควรจะดูแลก่อนดูแลไปช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน เจ้าวาด บางทีจะขาดจะเหลืออะไรก็ช่วยท่านไปมันต้องลักษณะอย่างนี้แหละวัดถึงจะเจริญ ในช่วงท้ายนี้ก็ขอฝากคติ เตือนใจสักเล็กน้อยว่า ชื่อเสียงและศรัทธาเกิดจากคุณงามความดีที่ไร้ตำหนิ ส่วนลาภสักการะและบริวาร เกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจ ขอให้ญาติโยมทุกท่านโชคดีมีความสุขขอเจริญพร